มีส่วนหนึ่งก็พี่เขาแนะนำมาด้วย
อ๋อมีลูกค้าเก่าแนะนำมาใช่ไหมคะ
จ้าลูกค้าเก่าแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ศักดิ์แล้วก็ภรรยาด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับซายนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ รถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ เรานะคะมาส่งมอบรถตัว Nissan NP300 กันเลยนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวถามคนซื้อถามคนใช้รถนิดนึง วันนี้ได้รับโปรโมชั่นอะไรกลับบ้านคะ
อ๋อก็ได้เป็นเงิน20,000 บาทครับ
รับเงินสดกลับบ้าน 20,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายหรือการเรียกเก็บค่าดำเนินการใดๆไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้เสียสักบาทเลย
ไม่มีเลยเนาะวันที่จองรถก็คือฟรีเลย ต้องเครดิตดีมากๆแน่เลย ถึงออกรถได้ฟรีดาวน์ขนาดนี้ มีประวัติอะไรไหมคะ ตอนยื่น
ก็ไม่มีครับ
ไม่มี ประวัติเสียอะไรเนาะรู้สึกว่าพี่จะผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ
ใช่ครับ
มีไปไม่ผ่านมาแล้วที่หนึ่งด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ไปกับบางเต็นท์เนาะก็จัดไม่ผ่าน ทีนี้พนักงานเราก็ได้คุยกับลูกค้าในเพจ ก็เลยบอกเข้ามาเลยค่ะพี่เนี่ยเครดิตแบบนี้ผ่านแน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้ส่งมอบรถกันรับเงินกลับบ้านอีก 20,000 บาทด้วยนะคะ ยุ่งยากไหมคะวันที่ทำเรื่องวันนั้น
อ๋อก็ไม่ยากอะไรครับ
ไม่ยากเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ ของพี่เขาก็เป็นพนักงานบริษัทนั่นเองนะคะ มีประวัติผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ก็กังวลว่าแบบคือเหมือนไปเสียใจที่อื่นมาแล้ว ก็ลองเข้ามาดูว่าแบบเฮ้ยจะผ่านหรือเปล่า ก็ผ่านวันนี้ได้รับรถเต็มเลยนะคะ แล้วก็ของคุณลูกค้าเนี่ย เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนด้วยเนาะแล้วก็รับเงินเป็นผ่านบัญชีธนาคารประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะของเราง่าย ๆเลย แล้วก็อนุมัติไวด้วยนะคะ ของลูกค้าเนี่ยประทับใจอะไรที่เดินทางมาส่งมอบรถที่โชว์รูมของเรา แล้วก็การรับประกันของเราเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อก็ประทับใจที่พนักงานบริการดีครับพี่
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ครับผมครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็พี่เขาแนะนำมาด้วย
อ๋อมีลูกค้าเก่าแนะนำมาใช่ไหมคะ
จ้าลูกค้าเก่าแนะนำมาจ้ะ
ก็คือพี่อยู่ด้วยกันสนิทกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ออกไปแล้วหนึ่งคัน
จ้ะ
อันนี้แนะนำมานะคะ ก็คือเนี่ยรถเรามีคุณภาพ พี่เขาก็เลยพามา
จ้ะ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวขอเบอร์ไว้นิดนึง เพื่อคนทางบ้านนะคะ เผื่อคนทางบ้านเนี่ยเขาอาชีพเดียวกับพี่เหมือนแบบ ทำงานรับเป็นหนังสือรับรองเหมือนกัน ประมาณนี้มีประวัติเหมือนกัน เขาอยากรู้ว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างประมาณนี้ละกันเนาะ หนูขอเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะพี่ เบอร์พี่ศักดิ์ก็ได้ค่ะ
ครับผม0934892954ครับ
โอเคสำหรับใครนะคะที่ทำอาชีพเดียวกับพี่ศักดิ์และภรรยานะคะ มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ มีประวัติผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กังวลว่าจะไม่ผ่านหรือยังไงนะคะ โทรถามเจ้าตัวได้เลยนะคะ ว่าเตรียมตัวยากง่ายแค่ไหนเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นของเราจริงเลยนะจ๊ะโอเค วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบรถต่อเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย